บันทึกการเดินทางในการเดินทางไปไหนๆหลายๆคน ก็ต้องรู้เนาะว่าเรามีจุดหมายปลายทางไปอยู่ที่ไหน สิ่งที่เรามีโอกาสและได้คุยกันก็คือเป็นช่วงเวลาที่เรานั่งรถด้วยกัน แล้วสามารถที่จะปรึกษาหารือกัน หลายคนเนาะหลายครอบครัวที่ มีเรื่องราวอยากจะคุยกัน แต่ไม่สามารถที่จะคุยกันได้ แล้วช่วงเวลาที่ขับรถ ระหว่างการขับรถก็จะมีเรื่องราวให้คุยกันเพราะอะไร เพราะชวนกัน เล่าชวนกันพูด สิ่งที่ได้กลับมาก็จะอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างความขัดแย้งกันบ้างก็จะเกิดขึ้นเนาะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การคุยงาน บางคนเขาก็หาว่าไม่ควรที่จะคุยกันบนรถเนาะเพราะเป็นสิ่งที่อันตรายถ้าเกิดว่ามีเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้น แต่ก็เป็นเวลาที่ได้มีโอกาสได้คุยกันนานที่สุด ก็คือการบางคนเนาะหลายครอบครัวก็ไม่สามารถที่จะคุยกันอยู่บ้านได้ เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่การงาน ซึ่งทุกคนก็มีการเร่งรีบเนาะเพราะว่าสมัยนี้การที่จะได้คุยกันค่อนข้างที่จะ หาเวลาคุยกันได้ยาก อันนี้สำหรับคนที่มีเพื่อนนั่งในรถได้คุยกันเนาะแต่สำหรับคนที่ยังโสดแล้วก็ขับรถคนเดียวไปตามถนนหลายหลายคนก็อาจจะมีความคิด ว่าเอ๊ะเราตั้งเป้าหมายว่าอย่างไรในอนาคต ในเมื่อเราวางไว้แล้วได้ตามที่เราต้องการหรือยัง การหาแรงบันดาลใจ ถามว่าหาได้ไหมก็ต้องหาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มต้นที่จะทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ไม่ใช่ว่าหาไปเรื่อยๆ แต่ก็คือยังไม่จับจุดว่าเราชอบยังไงต้องการอะไร ต้องพยายามคิดให้ออกว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วอยากทำอะไรในอนาคต เพราะว่าชีวิตค่อนข้างที่จะทำยากดำเนินชีวิตไปอย่างยาก เพราะว่าทุกวันนี้ค่าครองชีพก็สูงเนาะก็มีค่านั่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทุกอย่าง หลายๆคนต้องบริหารงานจัดการออกมาให้ได้ตามที่ตัวเองวางไว้ อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะก็เพื่ออะไรเพื่อให้เราดำรงชีวิตต่อไปในโลกนี้ได้เนาะก็ต้องคิดหาแนวทาง อันนี้ก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่อยู่แถบนี้พอจะมองเห็นไหมว่า เราจะไปที่ไหนกันอยู่บนฟ้าอยู่บนภูเขา มีที่สักการะบูชาเราเห็นที่ไหนเราก็แวะจอดได้ถ้าเป็นรถส่วนตัวเนาะอันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายของเรา เพราะว่าเรามีรถส่วนตัว แต่ถ้ามีรถโดยสารก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็จะยากลำบากหน่อย แต่ถามว่าทุกอย่างมันก็ต้องแลกด้วยเงินแล้วก็ มีค่าครองชีพที่สูงขึ้น เพราะว่าจะมีค่าบำรุงรักษาอีกมากมายจิปาถะก็คือใครสร้างอะไรไว้เราก็ต้อง ทำตามนั้น แต่ก็คือการที่เราได้วางแผนชีวิตไว้ก็ถือว่า โอเคที่สุดก็ถือว่าเป็นการวางแผน ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อย ก็จะไม่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ และแล้วเราก็มาถึงปลายทางที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนาะ เราก็จอดรถแล้วก็ดูบริเวณรอบๆเลยครับ สวยงามมาก ก็พยายามต่อไปนะครับ บนในความสำเร็จเราก็ต้องมีอุปสรรคบ้าง อาจจะมากน้อยแค่ไหน อาจจะมากน้อยต่างกันก็ตามความยากง่ายในแนวของเราเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนและก็ให้กับตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ